สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแตก ลิส Deck Darkness Dragon World สาย อบิเกลโม่กองนะฮะเป็น list Deck ของผมเอง โดยมีของเสริมเป็น 59 บาทเป็นของเสริมนะฮะ เริ่มแรก Fat Darkness Dragon World ต่อไปเป็น buddy นะ buddy ที่ผมใช้ก็คือเป็นตัวนี้ เป็นมังกรมรณะทมิฬแห่งการชำระแค้นอบิเกลนะฮะ เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญการ์ดใบนี้ก็จ่าย1 gauge นำและเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายก็นำการ์ด จากกองการ์ดฝั่งตรงข้าม2ใบ ลงสู่ drop แล้วก็จั่ว1ใส่5ใบครับ เป็น buddy 1เป็น buddy ของเราเองนะครับ ใบต่อไป เป็น มังกรมรณะทมิฬแห่งแสงเจิดจ้าอบิเกลนะฮะ นำมังกรดำจาก drop 1ใบเข้าสู่ soul และจ่าย1 gauge มังกรดำที่อยู่บนสนามของเราจะไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำขึ้นมือ และเมื่อการ์ดใบนี้ ถูกทำลายนะฮะก็ทิ้งการ์ดใบบนสุดของคู่แข่ง3ใบ และถ้ามี monster จั่ว1ใส่3ครับ การ์ดใบนี้ มังกรประทับทมิฬวินเดโนฟก็คือเป็นการ์ด search หาไม้ตายฮะเมื่อเรา สู่สนามเมื่อการ์ดใบนี้สู่สนาม เราทำลายมังกรดำ1ใบ แล้วก็นำไม้ตาย ขึ้นมือ1ใบแค่นั้นแล้วก็สับกองการ์ดแล้วก็ใช้ได้ turn ละครั้งฮะความสามารถนี้ ก็คือนำไม้ตายนะครับ ต่อไปเป็นตัวชาร์จ gauge นะฮะเป็นตัวเพิ่ม gauge ของเรา มงกุฎทมิฬซาคราวนะฮะเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำ การ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ gauge จากนั้นถ้าคู่แข่งมีการ์ด ในสุสาน6ใบ หรือมากกว่า เราก็จะเข้า gauge อีก1ใบก็คือเข้า gauge 2ใบชาร์จ gauge 2ใบนั่นเองใส่3ครับ แล้วก็การ์ดใบนี้ก็ความสามารถคล้ายๆกันฮะเป็นตัวชาร์จ gauge อีกเหมือนกันฮะ มังกรทมิฬอสรพิษผู้มีหน้า บูดบึ้งฮะ <laughs> อะไรคือบูดบึ้งบันแซมนะครับ ก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามทำลายมังกรดำนะฮะ1ใบเพื่อนำการ์ดใบสุดของเราเข้าสู่ gauge และจั่ว1ฮะก็คล้ายๆกันอันนี้ ไอตัวนี้เราจะได้2 gauge ถ้า เรา ลงไปทำลาย1 gauge แล้วคู่ต่อสู้มี drop 6ใบหรือมากกว่า ก็ได้เพิ่ม1 gauge ส่วนการ์ดใบนี้ชาร์จ gauge และได้จั่ว ครับ ใส่3ครับ ก็ดีเหมือนกันหาของได้ แล้วก็มาถึงใบต่อไป เป็น สายลมระเบิดทมิฬเดสนาปามนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายสำเร็จเราสามารถจ่าย1 gauge และนำการ์ด จากกองคู่แข่ง5ใบลง drop แค่นั้นเลยฮะก็คือโม่ของโม่5ใบ ใส่2ครับ มันก็เก่งนะฮะแต่ว่า การ์ดใบต่อไป มังกรประทับทมิฬ DS นะฮะเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีก็นำ การ์ด3ใบจากกองการ์ดคู่แข่งลง drop แล้วก็สร้างความเสียหายตามจำนวน ใส่ life คู่แข่งตามจำนวน monster ที่ลง คือถ้ามี monster ลง3ใบเขาโดน3 cri มี monster ลง2ใบโดน2 cri อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ใส่2ฮะ เก่งตีก็โม่ส่วนใหญ่เราจะตีโม่เราไม่ค่อยสนใจ อะไรที่เกี่ยวพลังชีวิตเท่าไหร่เพราะ deck นี้คือตีโม่แบบเอาให้กองหมดเร็วๆต่อไปที่ผมใส่คือเป็น Chaos นะฮะ Chaos Delibird Berg นั่นแหละ <laughs> Chaos ใบนี้นะฮะก็ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามดูการ์ด3ใบนำขึ้นมือ1ใบแค่นั้น ก็คือการ์ดหาของมาเล่น ใส่2ครับ จริงๆก็อยากใส่4แต่ว่า มันไม่มีที่จะให้มันอยู่แล้ว <laughs> โอเคต่อไปเป็นการ์ด Dragon Force นะครับ การ์ดใบนี้คือถ้าเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่านะฮะ และในสนามเรามี monster ที่มีคำว่า อบิเกล อยู่ในชื่อการ์ดจ่าย2 gauge การ์ดใบนี้ในสนามไม่สามารถถูกทำลายไม่สามารถนำถูกกลับขึ้นมือความสามารถของการ์ดใบนี้ไม่ถูกยกเลิกอีกนะฮะ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีก็ การโจมตีหรือการโจมตีของการ์ดใบนี้ถูกยกเลิกนำการ์ด3ใบบนสุดของกองการ์ดฝ่ายตรงข้าม ลง drop นะฮะ นั่นเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยก็ใส่ใบหนึ่งจริงๆใส่2ได้นะฮะใส่ไว้ใบหนึ่งก็ได้เหมือนกัน โอเคสำหรับ monster หมดแล้ว ต่อไปก็น่าจะเป็นเวทละกันนะครับ เดี๋ยวเก็บ monster ก่อน ส่วนเวทกับการ์ดเวทสวมใส่ ใน deck นี้ที่ผมใส่ก็เยอะพอสมควรฮะ โอเคนะฮะเราจะมาดูนี่ การ์ดสวมใส่นะฮะคมดาบโซ่ คิลลิ่งเชน นะครับก็ จ่าย1 gauge ฮะ Equip Cost เมื่อมีการ์ดจาก drop คู่แข่งจากกองการ์ดคู่แข่งลง drop นะฮะก็ นำการ์ดใบบนสุดลง drop อีกนะฮะ แล้วก็ใช้ได้ turn ละ1ครั้งด้วยนะก็แล้วเมื่อการ์ดใบนี้ลง drop ก็ได้2 gauge โอเคนะฮะ ถือว่าโอเคใส่2ครับต่อไปเป็นเวทมนต์นะฮะ เวทมนต์ตัวนี้ เดวิลสติกมานะครับ ก็ เคาน์เตอร์เมื่อทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามเราเพื่อนำ การ์ดสองใบบนสุดของเราเข้าสู่ gauge และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยก็เป็นตัวชาร์จ gauge ทัน deck นี้คือชาร์จ gauge เยอะมาก จัดชาร์จ gauge เยอะมากบอกเลย ต่อไปนะครับเป็น นี่เลยครับ กรงนกแห่งฝันร้ายนะฮะเป็นการ์ดเซตนะความสามารถการ์ด ใบนี้ในสนามไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะฮะเมื่อเรามี monster มังกรดำเข้าสู่สนามเรา นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคู่แข่งลงช่อง drop เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียง หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำเข้าช่อง drop นะฮะ monster มังกรดำนำ monster มังกรดำไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop กลับขึ้นมือใส่3ฮะ ก็ดีเหมือนกันเล่นเอาของกลับมาได้แล้วก็ทำลายต่อ แล้วก็โม่ต่อ ทำลายต่อโม่ต่อฮะมันเป็น concept ของ deck นี้อยู่แล้ว ต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ แบ็คลิชวนนะฮะ call cost ทำลายมังกรดำบนสนามหนึ่งใบนะฮะ นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของเราเข้าสู่ gauge แล้วเราได้พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยแล้วจากนั้น จั่วการ์ดสองใบ นะครับการ์ดใบนี้คือดีมากครับก็ใส่สี่ครับ ใส่สี่ครับคือมันดีมากต่อไปน่าจะเป็นการ์ด อย่างรายการต่อไปก็เป็นการ์ดใบนี้นะครับ โอบิทัวรี่นะฮะจ่าย1 gauge การ์ดเซตนะฮะความสามารถของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้เมื่อการ์ดใบนี้ถูกเซตและหากเรามีมังกรดำในช่อง drop เราจั่ว1ใบนะเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอยู่ในสนามและถูกนำช่อง drop เลือกคู่แข่งเลือกทิ้งมือ1ใบนะใส่3นะฮะใบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เน้นทำลายแล้วก็ ทำลายใบนี้ก็ได้การ์ดนี่ทำลายปุ๊บก็ลง drop แล้วก็จั่วหนึ่งแล้วก็ นั่นแหละฮะ ทิ้งมือเขาอีกคือเก่งฮะเขาก็จะตัด gauge ได้นะฮะ โอเคต่อไปก็เป็นการ์ดป้องกันนะฮะ อาภรณ์ทมิฬแห่ง คมดาบนะครับ ก็คือเคาน์เตอร์ฮะยกเลิกการโจมตีและนำการ์ดใบบนสุด ของการ์ดคู่แข่งลงช่อง drop ใส่3เอาไว้ป้องกันตัวเอง ต่อไปก็เป็นตัวนี้ การเสียสละที่น่ายกย่องนะฮะ จ่าย1 gauge ทำลาย monster มังกรดำบนสนามเรา1ใบเพื่อเราได้รับพลังชีวิต2หน่วยและจั่ว ก็จะตายยากขึ้น นะครับ ต่อไปก็นี่ เลยโฟกัสสิเพื่อน Remove War Voice นะครับ จ่าย1 gauge counter call monster มังกรดำที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าจากใน drop เราโดยจ่าย call cost เราสามารถไล่ การ์ดใบนี้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 turn เป็นการ์ดชุบนะฮะ ชุบมาแล้วก็ทำลายต่อ <laughs> ชุบมาก็ใช้การ์ดทำลายต่อแล้วก็โม่ต่อฮะ ก็โอเคฮะ ใส่2ฮะ ต่อไปก็เป็นไม้ตายแล้วนะครับ เริ่มแรกเลยใบเก่งของเรา นี่เลยครับ อบิเกล Ultimate Dead Drain นะครับ ก็คือจ่าย 3 gauge ทำลายมังกรดำบนสนาม 2 ใบ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ สนามในช่วง Final Phase นะครับ ก็นำการ์ดไม่เกิน 10 ใบก็คือโม่เขา10 โม่ 10 ใบนะครับ และเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีแล้วคู่แข่งมี20 ใบหรือมากกว่าสร้างความเสียหาย ใส่พลังชีวิต 2 หน่วย แล้วเราได้รับพลังชีวิตคืน 2 หน่วยคือเก่งฮะใส่ 2 ก็คือเก่งนะฮะต่อไปก็เป็น นี่เลยครับ พิธีมังกรโลหิตบัดดี้โอเบรนะครับ จ่าย2 gauge call monster มังกรดำ จาก ใน drop 1ใบนะครับ แล้วก็จ่าย call cost ก็ แค่นี้ครับ เก่ง คือเก่ง แล้วใบนี้คือชุบมาก็ชุบมังกรดำแล้วก็ทำลายต่อได้อีก ต่อไปเป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เลยครับ อบิเกล อาร์มฮาวบริงเกอร์นะครับ ใบนี้ก็คือทำลายมังกรดำบนสนามเรา1ใบและจ่าย3 gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามช่วง Final Phase เราสามารถนำไม้ตายมังกรดำจาก drop ของเรา1ใบนำไว้เรียงไว้ใต้กองการ์ดเพื่อนำการ์ดใบบนสุดของคู่แข่ง9ใบ และ การ์ดจากช่อง gauge ไม่เกิน3ใบก็คือนำการ์ดตัด gauge เขาได้อีก3ใบและสร้างความเสียหายคู่แข่ง3หน่วย แล้วได้พลังชีวิต อีก3หน่วยฮะ คือนำการ์ด ใบบนสุด9ใบ ลง drop แล้วก็ตัด gauge อีก3ใบคือใบนี้แรงมาก จริงๆใส่2ได้นะฮะ แต่ผมใส่ไป1ฮะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะใส่อะไรแล้วผมก็มี side deck ด้วยนะ side deck ก็คือ3ใบนี้นะครับ นี่ฮะ เอาไว้ใส่ side deck เผื่อผมไม่อยากได้เอาเคออสออก ถ้าเอาเคออสออกผมก็จะใส่ใบนี้ไปหนึ่ง แล้วก็จะขาดอีกหนึ่งใบก็ไม่ใบนี้ก็ใส่ใบนี้ได้ฮะก็เป็น side deck ที่เอาไว้จัดประมาณนี้ละกันเผื่อแบบ ไม่อยากได้ไม่อยากใส่ตัวนี้นะฮะ ถามมา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เผื่อผมไม่อยากใส่ไอตัวนี้สองใบนี้ผมก็จะเอาจาก side deck เข้ามาใน deck นี้นะครับ โอเคครับก็ deck list ก็จบไปแล้วนะครับผม คือผมบอกเลยนะ ว่าการจัด deck นี่คือมันยากมากๆฮะ ต้องใช้สมอง นี่ผมจัด deck อบิเกลนี่ก็ กินเวลาไป เกือบ วันหนึ่งเต็มๆนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ครั้งหน้าผมอาจจะมาจัด deck อบิเกลที่แบบคนอยากลองเล่นและซื้อแค่ 59 บาทให้ดูแล้วกัน โอเคครับ บ๊ายบาย